สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะซีก็กำลังจะไปออของ Cube Entertainment นั่นเอง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยง สิบห้า นั่นเองค่ะ ก็เออจะไปออดิชั่นที่วิทยาลัยการแสดงนะคะ Superstar Academy ค่ะ ก็เดี๋ยวซีจะถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์ ตอนออดิชั่นให้ฟังด้วยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะออกจากบ้านนะคะ ก็ตามซีมาเลยค่ะ หันมามองกล้องหน่อย ทางนี้ โอเค โอเค เรากำลังรออยู่
ร้อนมาก
โอเค เห็นไหม คนเยอะมาก ตรงนู้นด้วย นี่นะคะจากที่รอมา สองชั่วโมง สภาพแต่ละคน ไม่ไหวแล้วค่ะ เออร้อนร้อนร้อน เห็นแต่ลม เฮ้ สองชั่วโมง
เราไม่โอเค
ได้อยู่ยังแน่นอยู่
หน้าหน้าไปเลย หน้าไปเลย
เฮ้ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ก็คงรออีกชั่วโมงครึ่งแต่ไม่ก็สองชั่วโมงก็คงได้จะเข้าไป ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสอง
สามสิบแปด
สามสิบแปด
เราจะไปโผล่ในช่อง seaminn โอ้โหหน้าม้า
ค่ะ <laughs> อะไรนะลงทะเบียนได้ถึงแค่บ่ายสาม
ใช่
เราได้ลงทะเบียนไว้ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบาย บ่ายสามจะครึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เข้าเลย เดี๋ยวถ่ายแป๊บ เห็นตรงไฟ จราจรไหม ไฟเขียว คือตรงนั้นที่เราจะออกนะคะ นี่ยังอีกไกลมากๆดูสิ <laughs> ร้อนด้วยเฮ้ เฮ้ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงแล้วอีกห้ามันจะห้าโมงแล้วนี่ เพิ่งถึงหน้าตึก
เฮ้ยขยับแล้ว
อ้า
ขยับแล้ว
ขยับแล้ว หน้าแล้วหน้าตึกแล้ว
จะได้เข้าตึกแล้ว
เฮ้ตรงนี้
จะได้เข้าตึกแล้ว
ตรงนี้ เป็นไงบ้างทุกคนเหนื่อย มันไม่โฟกัสอ่ะ <laughs> สู้ชู ข้างใน ป้า สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมาพบกับซีอีกแล้ว คือวันนี้เป็นวันที่นะ วันนี้เป็นวันที่สามเมษายนนะคะก็มีออดิชั่นของ Cube เนาะเอ่อเวลาที่เปิดรับสมัครคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามนะคะ ซีก็ไป ถึงถึงสถานที่ออตอนประมาณบ่ายนะคะ ที่เอ่อที่ทองหล่อซอยยี่สิบตรงวิทยาลัยการแสดงหรือที่ที่ทุกคนรู้จัก ว่า Superstar Academy นะคะซีไปกันห้าคนนะคะแล้วก็มีพี่แพรวตามมาทีหลัง ก็จริงๆห้าคนนี้ก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันมาก่อนแต่ก็ มาเจอกันแบบว่ารอคนแบบว่ารู้จักกันใน Twitter เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาพร้อมกัน ค่ะมานะคะตอนที่ซีกำลังจะมาต่อแถว เออการออดิชั่น ตอนขับรถผ่านนะคะคนต่อแถวยาวมากคือแบบลืมถ่ายคือแบบยาวมากๆแบบมากๆมากๆแล้วคนแท็กขับแท็กซี่ก็ถามว่านี่เขามารออะไรกันหรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือมันแถวยาวมากเหมือนแบบแจกของฟรีอะไรอย่างเงี้ยคือซีต่อแถวแบบใกล้ๆสะพานนะมันเป็นสะพานข้ามแล้วคือแบบมันห่างจากแบบว่า อาคารตึกที่ออดิชั่นมากค่ะคือแบบยืนตรงนั้นประมาณบ่ายถึงประมาณห้าโมงครึ่งนะคะแล้วก็ได้เข้าไปในตึกแล้วพอเข้าไปในตึกปุ๊บก็จะนั่งรอลงลงทะเบียนแล้วก็นั่งรออีกนะคะเหมือนในวิดีโอนี้ เราขยับเข้ามาอีกแล้วนะคะ รอขึ้นลิฟต์
ไอ้เราเราขึ้นลิฟต์เหรอ
รอใช่ น่าจะใช่ เออ
อืม อืม อืม
รอ รออีก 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 อะรออีก นานๆ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ป้ายอะไรเลยนะคะ เพิ่งลงทะเบียน เนาะ
ใช่ น่าจะอีกประมาณ สามรอบ
<laughs>
เข้า
หลบกล้อง มีคนหลบกล้อง <laughs> หน้าชมพูมาก ตรงนี้ <laughs> โอเค เรามาดูบรรยากาศ จุ๊บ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  สวัสดีค่ะเราก็มาเข้ามาในห้องแล้วนะคะ
เดียวในประเทศไทยในขณะนี้ ที่ได้การรับรองจากบอร์ดการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอังกฤษ ว่าเรามีมาตรฐานเทียบเท่าวิทยาลัยที่ประเทศอังกฤษ
บ๊ายบาย
และเรายังมีหลักสูตร training สำหรับองค์กรจากกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นเวลา
ห้าโมงสี่สิบแปด
ซึ่งที่ผ่านมาเราได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ห้าโมงสี่สิบแปดค่ะ ยังไม่ได้เบอร์เหมือนเดิมนะคะแต่แค่
ในการฝึกอบรมพนักงานไปจนถึงระดับผู้บริหารมาแล้วกว่า
ย้ายอ๋อกำลังแจกเบอร์ เย้ สมมาก
Super Star Search South Asia มีศูนย์จัดหางานในวงการบันเทิง และแนะแนวอาชีพให้กับนักศึกษาทุกคน ซึ่งจะเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อกับภูมิภาคธุรกิจของวิทยาลัย
ในห้องนี้อืม
ไม่ว่าจะเป็น
คือเรานั่งรอในห้องนั้นสักพักหนึ่งแล้วเขาก็เรียกขึ้นไป ข้างบนนะคะ ทีละยี่สิบคน แล้วก็ เหมือนจะมีห้องอสองห้องอะค่ะ ตรงใกล้ห้องลิฟต์กับข้างใน ข้างในอีกนิดนึง ในห้องใหญ่ ในห้องใกล้ลิฟต์คือห้องใหญ่นะคะ เข้าทีละยี่สิบคน แล้วก็ใน ห้องเล็กนะคะ จะเข้าทีละสิบคน ห้องลิฟต์ห้องใหญ่จะมีผู้หญิงสองคนนะคะ มี แล้วก็จะมีกล้องวิดีโอคอยถ่ายอยู่ แต่ห้องเล็กเหมือนเขาจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ แต่เขาจะคอยเขียนคอมเมนต์ว่าแต่ละคนเป็นยังไงค่ะ เออซีก็ได้คนที่สิบเก้านะคะ เกือบสุดท้ายอีกแล้ว ครั้งที่แล้วก็ได้คนสุดท้าย ซีก็ครั้งนี้ซีร้องเพลง Versace on the Floor นั่นเอง ก็ถือว่าครั้งนี้ซีซีถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างพอใจกับที่ตัวเองทำนะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วซี ตอนที่ Audition เอส เอ็ม ซีร้องเพลงเสียงซีร้องแล้วมันเสียงสั่นมาก แล้วก็ร้องไม่จบเพลงด้วยอะไรอย่างนี้ แต่พอมาครั้งนี้ซีร้องแบบว่า ได้ร้องซีร้องท่อน pre hook ถึง ท่อนฮุกอะค่ะ ประมาณ สี่สิบห้า วินาที ก็เออร้องไป เกือบจบแล้วค่ะ เหลืออีกหนึ่งประโยคก็คือ Versace on the floor แล้วคือเหมือนเขาแบบอย่างเงี้ย เออแล้วซีก็ คือมันจะจบแล้วใช่ไหมซีก็เลยร้องต่ออีกนิดนึงแต่แบบก็ร้องเบาๆเออ แล้วก็ถัดไปนะคะ ก็เป็นเพื่อนซีนั่นเองค่ะ ก็คือ รู้จักกัน ผ่านการเวิร์กช็อป อ๋อแล้วก็ กรรมการห้องจีใจดีมากคือมีคนคนหนึ่งแบบเขาร้องเขาร้องเหมือนเขาร้องไปแป๊บนึงแล้วเขาก็ร้องผิดมั้งคะ แล้วเขาก็เลยขอร้องใหม่กรรมการก็ให้ร้องด้วยคือคิดว่ากรรมการของ Cube ดี ใจดีมากของ Cube ใจดีมากแบบมาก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 คือให้ร้องให้ทุกคนร้องเกือบจบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นเขาบอกว่าช่วงเช้า ให้แบบให้ทั้งร้องทั้งทั้งเต้นเลยแบบคนที่ออร้องก็ต้องเต้นด้วยอะไรอย่างงี้ เออแต่หลังๆแต่หลังๆเขาน่าจะรีบมั้งคะก็เลยไม่ได้ให้ออเต้นไม่ได้ให้เต้นด้วย อ๋อแล้วก็ เอ่อสตาฟนะคะที่พาเข้าไปในห้องนะคะหล่ออีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วซีก็มีบรรยากาศก่อนออแล้วก็หลังออมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เป็นไงบ้างจะจะออแล้ว <laughs> ออคนสุดท้ายของแถวนี้นะคะ
สองร้อยเอ้ยเก้าร้อยยี่สิบ
สองร้อยสองร้อยจากไหนโอเค
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยเราใกล้จะเข้าแล้วนะคะตอนนี้แบบ
หมายเลขหมายเลขอะไรคะหมายเลข
ทำอะไรไม่ถูก ตื่นเต้นอ่ะพี่ที่รู้จักเราได้คนเดียวเองนะแล้วพี่แกร้องเพราะมาก
เมื่อกี้เพื่อนเล่นด้วยอ่ะ
โอเค เราเข้าแล้ว เราจะเข้าแล้วนะคะก็จบแค่นี้เดี๋ยวออกมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะบ๊ายบายเพิ่งออกมาจากห้องสดๆเลย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น ค่ะคนนี้นะเอาสักหน่อยเดี๋ยวเอาสักหน่อย เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ดูแต่ละคนบรรยากาศนะคะออเสร็จ
อันนี้น้องออเต้นเอ้ยออร้อง
ออเสร็จแล้วนะคะบรรยากาศเป็นแบบนี้ เป็นไงบ้าง
ดูไม่สั่นเลยอะนี่แบบยืนสั่น
อ่าบ๊ายบาย คือ คน คนออซีว่ามีคนออประมาณพันคนนะคะซีก็ได้เลขที่เก้าหนึ่งเก้านั่นเองค่ะก็ อย่างกระท่องสูตรคูณเลยเนาะเก้าหนึ่งเก้า เก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างนี้ฮ่านี่มุกเหรอ ก็ อ่านี่จะมีข่าวมาบอกนะคะ มีออดิชั่นอีกแล้วของค่าย เอฟ เอ็น ซี เป็น Monthly Global Audition เป็นค่าย ของของเนี่ยลองดูเองแล้วกันจริงก็ไม่รู้ว่า โอ้มันสว่างมาก คนนี้ไงที่แบบจำชื่อไม่ได้อะลุงตั๊กแตนอะที่เล่นอะไรอะ เล่นเล่นไอ้ที่เป็นพิธีกร Running Man แล้วก็มีกุ๊กจูนะคะแล้วก็มี มีบอยแบนด์ มีใครอีกก็ไม่รู้สิไม่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าเป็นค่ายอะไรว่าเป็นแบบศิลปินอะไรอะเนาะมีออดิชั่นเดือนแปดนะคะยังไม่ยังไม่มีกำหนดเนาะว่าวันที่เท่าไหร่ก็รอติดตามดูอีกทีนึงค่ะ ก็วันนี้นะคะซีขอจบ คลิป วิดีโอแชร์ประสบการณ์นะคะแค่นี้ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ซีด้วยนะคะเอ่อแล้วก็ใคร มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวซีตัดต่อให้เหมือนคลิปที่แล้ว แล้วก็โอ้ยแล้วก็อีกแล้วอะ <laughs> แล้วก็อีกแล้วซีจะขอขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าคลิปที่แล้วคลิปที่ ซี บี แอล เอส เอ็ม คือคนดูเยอะมากแบบ เจ็ดหมื่น วิวแบบซีตกใจมากคือแบบมันเยอะจริงๆ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูเข้ามาไลค์เข้ามาแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ ดีใจมาก มีกำลังใจทำวิดีโอต่อขึ้นเยอะเลย ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ คิวเอ่อประกาศผลภายในสองอาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดใครผ่านเนี่ยเขาจะโทรไปค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายมันค่ะ